สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DIY by Set นะครับ วันนี้เราจะกลับมารีวิวเครื่องฉีดน้ำกันเนาะ ช่วงนี้คงไม่ได้ทำอะไรก่อสร้างไปอีกสักพักแล้วฮะ
มีอะไรมั่ง
เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คงจะเป็นคลิปสร้างบ้านเลยแล้วกัน โอเค วันนี้มีเครื่องฉีดน้ำสั่งจากออนไลน์มานะครับ น่าจะราคาประมาณผมจำไม่ได้นะ ประมาณน่าจะเกือบ 2,000 แหละ โอเค มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ แพ็คกิ้งที่ได้มาเนี่ยแน่นมาก ขนส่งก็บริการดีครับ ดูแลดี โอเค ด้านในจะมี คู่มือ มีม้วนสายยาง ตัวใส่ น้ำยาฉีดตัวนี้จะเป็น ที่ม้วนสายไฟ ด้ามจับ อันนี้ตัวปืนฉีดน้ำครับ พระเอกของเราตัวเครื่องนะ น้ำหนักอยู่ประมาณ 2-3 ประมาณ 3 กิโลครับ ไม่หนักมาก เบาๆ เครื่องค่อนข้างขนาดเล็กนะครับ สูงสัก 50-60 เซนเท่านั้นเอง งานก็ปกตินะ ก็ดูดี แล้วก็จะมีพวกข้อตรงข้อต่ออะไรนิดหน่อย โอเค อันนี้เป็นด้ามจับด้านบนนะฮะ จะมีสลักไว้ให้ล็อกอยู่ แล้วก็ประกอบเข้าไปได้เลย แล้วก็ จะมีน็อตที่แถมมาให้ ก็เนี่ยฮะ ใส่เข้าไปตามล็อกแล้วก็เอาน็อต ที่แถมมาให้เนี่ยขันเข้าไปได้เลย ประกอบง่ายๆครับ ตัวนี้เป็นตัวม้วนสายยาง จะมีรูอยู่สองฝั่งนะฮะ แล้วก็ตรงที่ เป็นที่ลากนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น ที่เอาไว้หมุนนะฮะ เนี่ยเป็นแขนที่เอาไว้หมุน แล้วก็ กดให้มันล็อกเข้าไปตามรูมันเลยฮะ แล้วก็ประกอบเข้า กับตัวด้ามมัน แล้วก็ใช้น็อตฮะขัน เหมือนกัน ประกอบง่ายครับ ขันง่าย แต่อย่าขันแรงมากนะฮะ เดี๋ยวรูด เป็นพลาสติก ก็ประกอบให้เรียบร้อย ขันให้เรียบร้อยครับ แล้วตรงนี้เป็น สายยางที่ต่อกับตัวเครื่องครับ มันจะเป็นเกลียว ไว้หมุนเข้าให้แน่น เอาขันเข้าไปได้เลยครับ ประกอบไปได้เลย ส่วนด้านหลังจะมีตัวนี้ฮะ เป็นตัวที่เอาไว้เก็บสายไฟ ก็ผมคิดว่างานเขาโอเคนะ มัน ไม่ต้องแบบแยกชิ้นแยกส่วนแล้วก็ เอามา ประกอบเวลาใช้อะไรเงี้ย มันสะดวกดี ใช้เสร็จแล้วก็เก็บไปเลย เข็นไม่ได้ทั้งอัน นี่ฮะ ม้วนเข้าไป ตัวนี้เป็นปืนฉีดน้ำครับ ตรงหัวเนี่ยสามารถถอดประกอบได้ วิธีประกอบคือเราเอาดันเข้าไปแล้วกดนิดนึงฮะแล้วก็หมุน มันจะล็อกพอดี ตรงหัวนี้ก็ปรับ เป็นละอองหรือปรับเป็นเส้นก็ได้นะครับ ตัวนี้ที่ใส่โฟมใส่ที่ล้างอะไรนะ ก็เหมือนกันครับ ประกอบดันเข้าไปแล้วก็หมุน ตรงหัวมันจะเป็นที่ฉีดแบบแบนๆ ตรงหัวตัวฉีดน้ำอีกตัวยาวๆเนี่ยถอดได้ฮะ ถ้าคุณมีอุปกรณ์เสริมอะไรก็ ถ้ามันใส่ด้วยกันได้ก็ นั่นแหละก็ดัดแปลงได้ครับ ตัวนี้เป็นที่ต่อสายยางกับตัวเครื่องนะ ก็แก๊กไปนิดนึงฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าตอนต่อสายยางไปแล้วมันจะรั่วไหม นี่ก็เอามาต่อกับสายยางครับ เอาตัวที่เป็นปลอกเล็กๆเนี่ยยัดเข้าไปก่อน แล้วก็ หมุน เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนตามเกลียวเข้าไปได้เลยครับ ไม่ต้องหมุนมากนะฮะ เดี๋ยวมันรูด เอาพอตึงๆมือพอ เนี่ยฮะด้านหลังก็ดึงกดเข้ามานิดนึงแล้วก็ดันเข้าไป จากที่ลองมาคือ รั่วนะครับ น้ำออกต้อง วางเครื่องให้มันสูงกว่าพื้นนิดนึง อันนี้ฉีดโฟมครับ ลองฉีดโฟมดู ใช้ได้เลย แรงมาก อันนี้ใช้ซันไลต์นะครับ ไม่มีน้ำยาล้างรถ อันนี้ลองแบบเป็นหัวปืนดูนะ คือถ้าเป็นแบบเส้นๆตรงๆอะฮะผมว่า อาจจะฉีดสีหลุดได้เลยแหละ ก็ลองใช้กันดูฮะลองปรับดู เป็นละอองก็ใช้ได้ ก็แรงแรงครับแรงตามราคานั่นแหละ ตัวไม่ใหญ่มาก แต่ก็ เอามาใช้แบบงานบ้านงานอะไรเงี้ยโอเคเลย สำหรับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะฮะ ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 7.5 เต็ม 10 แล้วกัน อุปกรณ์บางอย่างยังไม่ ค่อยถูกใจเท่าไหร่ มันยังมีแบบแอบหลวมบ้างอะไรบ้าง แต่ด้วยความสะดวกหรือ วิธีการจัดเก็บของมันเนี่ยมันค่อนข้างเรียบร้อยครับ ก็ถามว่าคุ้มกับราคาไหมก็โอเคแหละ ราคานี้ก็ได้ขนาดนี้ก็แจ๋วละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ